อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดแบ่งปัน สมเด็จทรงไก่รุ่นเศรษฐีพันล้าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท วัดโพธิ์ศรีสะอาด แกเปะ จังหวัดกาฬสินธุ์ คลิปก่อนหน้านี้เราเป็นคลิปเปิดสั่งจองไปแล้วนะครับ รายละเอียดการปลุกเสก เราแจ้งไปทางคลิปเปิดสั่งจองแล้ว ชุดนี้ได้มาไม่เต็มลังนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ทางวัดก็เปิดจอง แย่งกับเขาไม่ทันนะครับ มันเป็นรายการลุ้น แต่ว่าจองแบบยกลังไม่ทัน ก็เลยได้มาแค่ สามสิบ ลุ้น สามสิบ ลุ้นนี่เขาคะลังมาแล้ว ทางร้านเลยไม่ได้มาทำคลิปเปิดลังแล้วก็คละให้ให้ดูกัน เพราะว่าเราได้มาแค่ สามสิบ ลุ้น ได้มาจำนวนน้อยนะครับ ทีแรกก็อยากจะได้มาเต็มลัง แต่ว่าจองกับเขาไม่ทัน เราเปิดให้บูชาอยู่ที่ลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเอา สาม ลุ้นคิด หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกัน อันนี้เป็นลักษณะซีลเดิมๆนะที่กล่อง ซีลเดิมๆจากวัดมาแบบนี้ คนที่จองไว้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ได้ซีลเดิม ไปแกะลุ้นกัน ว่าจะได้เนื้ออะไรกล่องนี้เราแกะซีลออกแล้วนะครับ ที่หน้ากล่องจะเขียนว่าพระสมเด็จทรงไก่ วัดสร้างรุ่นเศรษฐีพันล้าน วัดโพธิ์ศรีสะอาดแกเปะ ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่องจะเป็นแบบนี้ แกะมาจะมีพระอยู่ด้านในพระเป็นเหรียญนะครับ ไม่ใช่เนื้อผง พระเป็นเหรียญ รายการนี้เราได้รายการที่ สิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ เป็นรายการที่ สิบสาม เดี๋ยวจะแกะซีลให้ได้ชมกัน รายการที่ สิบสาม เนื้อทองแดงรมดำ พระสมเด็จทรงไก่ เกี่ยวกับด้านการทำมาหากินค้าขาย โชคลาภเงินทองนะครับลักษณะเด่นของสมเด็จทรงไก่ ทำมาค้าขาย การงานการเงิน จะเด่นเกี่ยวด้านนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรูปพระสมเด็จ อยู่บนไก่ เรียกสมเด็จทรงไก่ เป็นพิมพ์พระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค จะมีต่อโค้ดสอสลา ย่อมาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับแล้วก็จะมีโค้ดเลขไทยอยู่บริเวณนี้ ต่อโค้ดเลขไทย เป็นเหรียญปกติเราจะเห็นเป็นพระเนื้อผงหรือเนื้อดินนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ เหรียญพระสมเด็จทรงไก่ เด่นด้านทำมาหากินค้าขายโชคลาภเงินทอง การงานการเงิน เกี่ยวกับโภคทรัพย์นะครับ อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหลังข้างบนสุดจะเขียนเป็นเศรษฐีพันล้าน ตรงกลางเนี่ยเป็นยันเกาะเพชรนะครับ ด้านล่างเขียนว่าวัดโพธิ์ศรีสะอาด จังหวัดกาฬสินธุ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยันเกาะเพชรก็คุ้มครองป้องกันภัย อันนี้คือด้านหลัง ด้านข้าง รูปทรงเป็นเหรียญแปดเหลี่ยม บางทีเขาก็เรียกว่าเหรียญแปดเหลี่ยม สมเด็จทรงไก่ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครจะเอาเหรียญตัวอย่างนี้ก็คิดในราคา สามร้อยห้าสิบ บาท เท่ากับรายการลุ้นนะครับ เพราะเราเปิดรายการลุ้นลุ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเอาสามลุ้นคิด หนึ่งพัน บาท เหรียญตัวอย่างแกะมาแค่หนึ่งเหรียญ เป็นตัวอย่าง ถ้าใครจะเอาเหรียญนี้ สามร้อยห้าสิบ บาท ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ